มาช้า มาช้า มาผิดสนาม มาช้า มาช้าจัง มาช้าจัง
วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดคลิปเทียบรัศมีนะคะ ระหว่างมายและก็ณิชาเนี่ยเทียบให้ดูชัดๆเลยค่ะว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยเขาก็เจอกันครั้งแรกนะก่อนที่จะมีการโผล่ดราม่าโตโน่แต่ต้องบอกเลยว่าหลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยคอมเมนต์ถล่มทลายจริงๆเลยค่ะไม่ต้องว่าอย่างที่บอกค่ะหลายๆคนนะคะก็มีการจับตามองในประเด็นนี้เหมือนกันแล้วก็กระแสเนี่ยยังไม่แผ่วเลยค่ะสำหรับประเด็นที่หนุ่มโตโน่เนี่ยเหมือนเอ่อแอบไปนอกใจแฟนสาวสุดสวยก็คือนางเอกสาวอย่างณิชาณัฏฐณิชาที่คบหากันมายาวนานหลายปีแล้วหลายคนเนี่ยก็พากันไปขุดไปคุยจนพุ่งเป้าว่ามือที่สามเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการสาวสวยนะคะนั่นก็คือสาวมายซึ่งเรื่องนี้ค่ะหลายคนจับตามองเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีแฟนอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของมือที่สามมือที่สี่เข้ามาเกี่ยวพันในเรื่องนี้นะคะรวมถึงแฟนคลับบางคนเนี่ยก็จับตามองว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อแล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะจะยังไงนะเห็นสาวมายเขาก็บอกว่าเขาไม่กลับไปคบแล้วกระทั่งกับโตโน่แล้วก็แฟนของเขาอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆอะมายก็เหมือนว่าเธอเป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการเนาะเขาก็เป็นสาวคนสนิทของโตโน่เนี่ยแหละค่ะมีการมาออกรายการโหนกระแสก่อนหน้านี้แล้วในช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยมายก็พยายามจะอธิบายนะคะว่าเอ้ยทำไมอ่ะรู้ทั้งรู้ถึงเริ่มที่จะรู้ทั้งรู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วหมายถึงว่าทั้งคู่นะคะทำไมถึงจะเริ่มที่จะสานสัมพันธ์กับโตโน่ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยก็มีณิชาเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วมายเนี่ยเขาก็เล่าเหตุผลว่าหนูอ่ะก็จะถามพี่โน่เสมอเสมอเลยด้วยความที่ทำงานด้วยกันใกล้ชิดกันนะคะเขาก็ถามว่าพี่พี่มีแฟนอยู่แล้วนะ ทำไมถึงทำแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้พี่โน่ก็จะบอกว่าเขามีปัญหากับณิชาอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะเล่าปัญหาของทั้งคู่ให้ฟังเรื่อยๆตอนที่อยู่สองคนแล้วมีครั้งหนึ่ง มายบอกว่าเคยไปส่งโตโน่ที่บ้านแล้วปรากฏว่าณิชาเนี่ยออกจากบ้านออกมารับโตโน่เธอก็แบบเฮ้ยเอาก็ไหนบอกเลิกกันแล้วไหนห่างกันแล้วไงรู้สึกลึกๆข้างในก็ไม่ได้อะไรก็เลยพยายามที่จะไม่มองไม่ทักทายไม่อะไรเลยไม่กล้าเจอหน้าณิชาเลยในตอนนั้นเธอก็บอกแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าในใจก็คิดอะไรอยู่ลึกๆเนาะแล้วก็เธอก็บอกไม่รู้เลยว่าพี่โน่เนี่ยที่พูดว่าห่างกันเนี่ยมันจริงหรือมันไม่จริงกันแน่ วันนั้นเธอก็เลยกลับไปที่คอนโดค่ะ แล้วโตโน่ก็เลยทักมาบอกว่าพี่ขอโทษนะที่ทำให้แบบต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ทำให้รู้สึกไม่ดีนั่นแหละ เขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไม่เป็นไร แล้วก็เหมือนโตโน่ก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าณิชาอยู่ที่บ้าน ซึ่งเธอเองก็สับสนกับตัวเองเหมือนกันในตอนนั้นไมค์ก็บอกแบบนี้ แล้วก็หนูไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรกันประมาณไหน ซึ่งหนูเชื่อว่าเขาอ่ะเออเหมือนว่าไปเหมือนเขาบอกว่าไปแช่ว่านมา แล้วก็คิดว่าโตโน่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่พูดโกหก เพราะการแช่ว่านมันเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมีการรักษาศีลรักษาอะไรนะคะ ก็เลยเชื่อว่าโตโน่ต้องไม่โกหกแน่ๆ แต่จู่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าไปคุยกับณิชาหรืออะไรอีท่าไหนนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยเขาอะมาบอกมายบอกว่าน่ะเลิกคุยกับณิชาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ขอห่างกับณิชาแล้ว ประกอบกับการที่ จริงๆแล้วนะคะมันมีหลายๆเหตุการณ์ที่มันทำให้มายเนี่ยตัวอดีตผู้จัดอดีตผู้ช่วยผู้จัดการรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคงเลิกกันจริงๆแล้วแหละก็เลยหลวมตัวเข้าไปทำให้เธอเกิดความรู้สึกหวั่นไหวกับโตโน่แล้วก็ถลำลึกเข้าไปไม่เพียงเท่านี้ค่ะบางช่วงบางตอนเนี่ยมายเองก็เปิดใจเล่าในรายการโหนกระแสนะคะว่าในส่วนของการทำงานน่ะด้วยความที่เป็นผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยผู้จัดการก็ต้องมีการทำนู่นทำนี่ขับรถไปรับไปส่งอะไรแบบนี้นะคะต้องไปช่วยพระเอกนักร้องอ่าก็คือโตโน่ภาคินที่สนามฟุตบอลอยู่บ่อยครั้งอ่าไปสนามฟุตบอลทำเอาเรื่องนี้แหละค่ะโซเชียลก็เลยพากันไปขุดอ๋อสนามบอลใช่ไหมไปขุดคลิป แล้วปรากฏว่าไปเจอคลิปแรกนะคะที่ทางด้านของณิชาก็คือแฟนสาวของโตโน่แล้วก็มายเนี่ยอดีตผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยไปเจอกันในตอนนั้นอันนี้เป็นคลิปแรกที่สองคนได้เจอกันเขาบอกว่าในคลิปเนี่ยเป็นช่วงประมาณเดือนมกราคมต้นปีค่ะแล้วก็เป็นงานเกษตรแฟร์มายเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยโตโน่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มายไปปะณิชาในงานพอดีซึ่งณิชาเขาก็เห็นว่าเออเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเขาคงไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วณิชาก็ไปงานไปเชียร์โตโน่ตามปกติดูแบบ happy กันดีนะคะโอ้โหเชียร์แบบติดขอบสนามเลยจากในคลิปคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่าทางด้านของสาวมายเนี่ยจะยืนริมขวาสุดนะคะถ้าดูในคลิปแล้วก็จะใส่กางเกงยีนขายาวเนาะใส่รองเท้าแบบหุ้มส้นรองเท้าแบบสีขาวๆแล้วก็เสื้อยืดสีเขียวใส่กางเกงยีนส่วนณิชาจะยืนซ้ายสุดใส่เสื้อแขนยาวสีขาวนะคะแล้วก็หันมาทักทายแฟนคลับในคลิปณิชาแล้วก็มายเนี่ยอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันหัวแล้วก็ท้ายแม้ว่าจะไม่เห็นหน้ามายเห็นแค่ด้านข้างก็ตามนะคะซึ่งแน่นอนกับว่าหลังจากเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้จำนวนมาก บางคนบอกว่าเอ้าก็ทำไมเห็นมายพูดในโหนกระแสเข้าใจว่าเขาเลิกกันแล้วห่างกันแล้วแต่มึงไปรับเขาแล้วเคยเห็นณิชาอยู่บ้านเขาก็ยังพูดอยู่เลยว่าตัวเองก็ยังรู้สึกอ่ะเพราะมึงคบเขาแล้วไงทั้งบ้านเอ่ยทั้งสนามบอลเอ่ยแล้วก็ยังเจอณิชาอีกก็ย้อนแย้งทุกอย่างไหนบอกว่าไม่รู้ไงอะไรประมาณนี้นะคะในขณะที่บางคนก็บอกว่าแค่ด้านหลังเนี่ยยังเทียบณิชาไม่ได้เลยสักนิดทำไมกล้ามั่นขนาดนั้นขนาดนี้ยังบอกว่าพลาดที่ไม่เช็คให้ดีอีกหรอเช็คอะไรอีกแฟนสาวเข้ามาเฝ้าถึงที่ไปบ้านก็เจอแฟนเขาอยู่อันนี้ซื่อหรืออะไร บางคนนะคะผู้ชมคะก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนมันจะเอาอะทำไมหรอหล่อนแน่นกว่าละมั้งแบบเนี้ยรู้อยู่แล้วนี่หว่าว่าเขายังไม่เลิกกันน่ะแต่กลับมาบอกในโหนว่าขอโทษที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนงงนะหลายคนเพ่งเล็งประเด็นนี้เลยค่ะว่าเอาไหนนู่นนั่นนี่แล้วก็เห็นแฟนเขาอยู่แล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดตั้งแต่ก่อนที่จะมีประเด็นที่ไปออกโหนกระแสแล้วด้วยซ้ำรู้ทั้งรู้ทำไมถึงเป็นแบบนี้หลายๆคนก็แบบสงสัยอะไรแบบนี้นะคะในขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าคงจะอิจฉาแหละท่าทางแบบนี้ดูลักษณะแล้วคงชอบแย่งแล้วก็เช็คเสน่ห์ตัวเองด้วยหรือเปล่างานนี้คุณผู้ชมขาแน่นอนค่ะว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าคำพูดที่ไปออกรายการกับการกระทำเนี่ยมันดูย้อนแย้งกันถึงกับคอมเมนต์ถล่มกันเลยทีเดียวค่ะ
มาช้า มาช้า มาปริศนา มาช้า มาช้าจัง มาช้าจัง
โอ้โหครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสองทีมครับ โอ้โหครับ เป็นเกมที่สนุกนะครับ เหมือนหนังฉายซ้ำนะครับ นัดที่แล้วก็แบบนี้ครับโอ้โห ก็เป็นว่าครับ ผลการแข่งขันวันนี้ครับสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ เอาชนะทางด้านบางกอก เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับวาเม่อปองซ่าคาลีคาลีนะครับ เก็บสามคะแนนอันล้ำค่าได้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเตะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อีกครั้งนึงครับ เอาครับก็ได้ลุ้นเลยครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับก็จะได้กลับไปอยู่ในพื้นที่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ